เราก็มาพูดถึงเรื่องสวัสดิการของพนักงานที่ทำงาน อยู่ใน บริษัทหรือองค์กรที่พี่ปายทำอยู่นี้นะคะ ได้เงินเดือนเยอะขนาดไหนได้ถึงแสนไหมรายได้เท่าไหร่บินเยอะไหมบินน้อยไหม
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปายเองนะคะ พี่ปายกลับมาอีกแล้ว แล้วก็ขอต้อนรับสู่ช่องปายพาไปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ พี่ปายก็มีคลิปดีๆมาเสนอให้กับทุกๆคนได้รับฟังและรับชมกันค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคลิปของพี่ปายนะคะ พี่ปายก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าพี่ปายขอบคุณมากๆเลยสำหรับ feedback ต่างๆที่น้องๆเพื่อนๆและท่านผู้ชมเนี่ยให้ feedback พี่ปายมานะคะ ตอนนี้นะคะพี่ปายก็พยายามปรับปรุงช่องพี่ปายให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพี่ปายก็จะได้เห็นว่าพี่ปายเนี่ยมีพัฒนาไปในอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่พี่ปายจะ เข้าหัวเรื่องนะคะ เกิดถ้าน้องๆคนไหนหรือท่านผู้ชมคนไหนยังไม่กดติดตามพี่ปายเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดแชร์กดสั่นกระดิ่งได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปายได้ทำคลิปดีๆออกมาเสนอให้กับน้องๆและท่านผู้ชมในโอกาสหน้านะคะ โอเคค่ะ วันนี้ทุกคนอาจจะตกใจว่าวันนี้พี่ปายจะมาจะเอาเรื่องอะไรมาพูดวันนี้นะคะ เราก็มาพูดถึงเรื่องสวัสดิการของพนักงานที่ทำงาน อยู่ใน บริษัทหรือองค์กรที่พี่ปายทำอยู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นหัวข้อเรื่องนะคะ แต่ว่าพี่ปายจะไม่พูดเยอะจนเกินไป เพราะว่ามันจะมีหลายอย่างมาก แต่พี่ปายก็จะนำเอาหัวข้อที่สำคัญมาเล่าให้น้องๆได้รับฟังกันนะคะ อันดับแรกเลยเรื่องเงินเดือนค่ะ เรื่องรายได้นั่นเองก็คือทุกคนก็ถามกันมาอย่างแบบมากเลยว่า ได้เงินเดือนเยอะขนาดไหนได้ถึงแสนไหมรายได้เท่าไหร่บินเยอะไหมบินน้อยไหม จริงๆแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เรื่องเงินเดือนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเป็นอย่างมากเลย ปกติแล้วเนี่ย เรื่องเงินเดือนเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง confidential นะคะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราเนี่ยมีเงินเดือนเท่าไหร่ให้กับคนอื่นได้รับรู้ เพราะว่ามันเป็น สัญญาระหว่างเรากับบริษัทที่เราทำงานนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง ให้ความเคารพในตรงส่วนนั้นด้วย แต่ที่เกิดถ้าน้องๆบางคนเนี่ยได้ดูหลายๆช่องเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าได้เงินเดือนเป็นแสน โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ปายจะอธิบายให้ฟังว่านะคะ ก็คือแล้วเงินเดือนของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนของหัวหน้าหรือว่าตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเขาจะมีฐานเงินเดือนที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ชั่วโมงบินที่ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ใครบินมากใครบินน้อยเนี่ยก็ได้เงินแตกต่างกันนะคะ ก็คือแต่ละเดือนเนี่ยเงินเดือนเราจะไม่ คงตัวหรือว่าเสมอสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้า บางคนถามว่าได้เงินเป็นแสนไหมก็ โอเคค่ะ เรื่องเงินเดือนเราพูดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็นเรื่องหอพักค่ะ ซึ่ง ทางองค์กรนะคะ หรือทางบริษัทที่พี่ปายทำอยู่เนี่ยเขาก็มีหอพักให้กับพนักงานด้วยค่ะ ก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั่นเอง ก็คือเขาก็ ให้ที่พักอยู่ที่พักอาศัยนะคะ สมมุติถ้าบางคนที่แบบว่าอยู่ในตำแหน่งทั่วไปเนี่ยเขาก็จะได้2ห้องนอนบ้างหรือ3ห้องนอนบ้าง ก็คือเขาต้องแชร์ห้องกับ flatmate หรือว่าเพื่อน ลูกเรือด้วยกันนะคะ ส่วนพี่ปายเนี่ยเป็นหัวหน้ากับรองหัวหน้าเนี่ยก็จะได้ห้องเดี่ยวค่ะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้พี่ปายก็ โชว์ให้ทุกๆคนได้ดูแล้วว่าห้องเดี่ยวของพี่ปายเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง อันนั้นก็จะเป็นห้องเดี่ยวนะคะ โอเคค่ะ อันนั้นนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหอพักนะคะ Alright แล้วก็เรื่องถัดไปก็คือเรื่องรถรับส่งนะคะจาก ที่พักของเราแล้วก็ ที่ ออฟฟิศนะคะ ก็คือสมมุติถ้าคนใดที่อยู่อาศัยหรือพักอาศัยกับหอพักที่บริษัทจัดหาให้เนี่ยเขาก็จะมีรถรับส่งฟรีนะคะ ระหว่างหอพักไปสนามบินหรือไปออฟฟิศของเรานั่นเองค่ะ ส่วนคนที่อยู่ข้างนอกนะคะ ก็ต้องไปทำงานเองนะคะ โดยก็ต้องนั่งแท็กซี่หรือขับรถไปเองค่ะ ส่วนตรงนั้นนะคะ บริษัทเขาก็จะให้เป็น House Allowance ให้นะคะ แต่พี่ปายก็ไม่สามารถบอกได้นะคะว่า จำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็คือพี่ปายก็ เล่าให้ทุกคนฟังได้ที่พี่ปายเล่าได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาพูดถึงเรื่อง การประกัน ชีวิตแล้วก็การประกันสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยก็คือสมมุติถ้าเราเจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็สามารถไปที่คลินิก ของบริษัทได้นะคะ แล้วก็ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ บริษัทก็จะ cover ให้เรานะคะ แต่สมมุติถ้าเราศัลยกรรมเนี่ยไม่ว่าทำศัลยกรรมปากจมูกศัลยกรรมฟันหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็คุณน้องก็ต้องจ่ายเงินเองค่ะ อันนั้นก็คือเรา ทางบริษัทเขาก็จะไม่ ไม่ช่วยเหลือนะคะเพราะว่าอันนั้นก็เป็น ส่วนต่างที่น้องอยากจะทำสวยนะอยากจะเสริมสวยน้องก็ต้องจ่ายเงินเองเป็นที่เข้าใจนะคะว่ายังไงนะส่วนเรื่องต่อไปนะคะบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊สมมติถ้ายูนิฟอร์มของเราเนี่ยเราต้องส่งแล้วเราต้องส่งซักแล้วก็ต้องเสียเงินหรือเปล่าจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นฟรีนะคะก็คือเหมือนกับถ้าเรามียูนิฟอร์มที่เราใส่ไปทำงานเนี่ยเราก็ต้องส่งให้ ซักรีดซักแล้วก็เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะยกเว้นเกิดถ้าเราจะส่งเสื้อผ้าของเราเองเนี่ยไปซักกับซักรีดเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะแต่ของพี่ปายเนี่ยถ้าเป็นเสื้อผ้าทั่วไปพี่ปายก็จะซักรีดเองแต่สมมติถ้าเป็นยูนิฟอร์มของบริษัทเนี่ยเราต้องส่งให้กับ ร้านซักรีดของบริษัทที่จะต้องทำความสะอาดให้เรานะคะเพราะว่ายูนิฟอร์มบางส่วนเนี่ยเกิดถ้าเรามาซักเองแล้วเดี๋ยวมันจะหดหรือมันจะแบบทำให้แบบเล็กลงนะเราก็เลยต้องให้แบบว่าทางซักรีดเนี่ยเขาจัดแจงให้ค่ะส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะ เกิดถ้าเราทำงานที่นี่ใช่ไหมล่ะแต่ละปีเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วฟรี1ใบก็คือตั๋วฟรีเนี่ยคือเราแค่เสียแค่ค่า tax ภาษีของสนามบินเท่านั้นค่ะแล้วว่าเราจะบินไปที่ไหนก็ได้ตามที่ สายการบินเราเนี่ยมีสถานีปลายทางนะคะสมมุติถ้าเราจะบินไปที่อื่นโดยที่สายการบินของเราเนี่ยไม่บินไปเนี่ยเขาก็มี codeshare นะคะแต่ว่า codeshare เนี่ยหนูก็ต้องเสียตังค์เองนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกอย่างนะก็คือเรื่องตั๋ว เปอร์เซ็นต์ที่แบบเราสามารถซื้อได้ในราคาส่วนลดของพนักงานนะคะ ตั๋วนี้นะคะเราก็สามารถซื้อแบบว่าไม่มีขีดจำกัดให้กับตัวเองนะคะ ให้กับตัวเองคุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาหรือลูกนะคะ ก็คืออันนี้นะคะคือเราก็ต้องแบบว่าคือเราสามารถใช้ได้โดยแบบว่าแบบไม่มีขีดจำกัด แต่ว่าที่เหมือนที่พี่ปายบอกนี่คือ ถ้าเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาและลูกเนี่ยก็คือสามารถใช้สิทธิส่วนพิเศษตรงนั้นได้ค่ะ ส่วนญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยก็ต้องเป็นตั๋วที่ บริษัทก็ให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตั๋วประเภทนี้เป็นตั๋วที่แบบว่าไม่สามารถแบบว่า ใช้ได้Unlimited นะคะ ก็คือก็เหมือนทางองค์กรเนี่ยเขาจะมีแบบให้รายละเอียดว่าแต่ละปีเนี่ยเราสามารถใช้ตั๋วได้กี่ใบ แต่พี่ปายก็บอกได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนที่พี่ปายบอกเกิดถ้าบางเรื่องพี่พูดได้แล้วบางเรื่องพี่พูดไม่ได้พี่ก็จะไม่พูดค่ะ ส่วนเรื่องถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่อง codeshare นะคะ ก็เหมือนที่พี่ปายบอกไปข้างต้นนะคะ เหมือนสมมติถ้าน้องๆอยากจะบินไปไหนเนี่ยสมมติถ้าสายการบินของเราไม่มีสถานีปลายทางที่นั่นแต่เขามี codeshare น้องๆก็สามารถซื้อตั๋วใน ส่วนลดของพนักงานเครื่องบินได้นะคะ แล้วก็คุณน้องก็สามารถ เดินทางโดยสายการบินอื่นค่ะ ซึ่งเราก็ต้องศึกษานะคะว่าสายการบินที่เราทำงานอยู่เนี่ยเขามี codeshare หรือ agreement กับสายการบินไหนบ้าง เราถึงสามารถซื้อตั๋วของสายการบินนั้นได้ค่ะ แต่สมมุติถ้าเราแบบอยากไม่อยากจะแบบไปรอหน้าเคาน์เตอร์นะคะ น้องก็แบบว่าซื้อไปเลยนะคะ ตั๋วที่แบบว่าเป็นราคาตั๋วเต็มหรือเป็นซื้อของ low cost ก็ได้นะคะ อันนี้พี่ปายก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่บางทีพี่ปายก็ซื้อตั๋วแบบ low cost เหมือนกัน เกิดถ้าแบบบางทีเราก็ไม่แน่ใจที่แบบว่าเราจะได้ที่นั่งของตั๋วที่เป็น codeshare หรือเปล่านะ ก็เลยแบบว่าตัดสินใจก็เลยแบบซื้อแบบ low cost ไปเลยเพราะมันหนึ่งเราก็สบายใจด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสมมุติถ้าเรามาทำงานเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราก็จะได้วันหยุดพักผ่อนปีละ 30 วันค่ะ ซึ่งทุกคนก็ได้อยู่แล้ว 30 วันนะคะ คืออันส่วนนี้นะคะ คุณน้องก็สามารถที่จะเอามาแบบว่าแบบบางคนถ้าจะเอาแค่หยุดเหมือนกับกรณีของพี่นะคะ คือพี่ได้ 30 วันใช่ไหมแต่พี่ไม่ใช้ 30 วันหมดทั้งแบบเดือนเดียว แต่พี่ก็จะแบ่งว่า10 วันบ้าง 6 วันบ้างคือให้คละกันไป เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้แบบมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะคะ แหมเห็นไหมคะนี่ก็เป็นสวัสดิการที่ทางองค์กรเนี่ยเขาก็มีให้กับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะแหมก็อันนี้จะก็เป็นส่วนเล็กส่วนน้อยนะคะ ก็เกิดถ้า สมมุติถ้าพี่มีอะไรเยอะกว่านี้เดี๋ยวพี่ปายก็จะมาบอกน้องๆและท่านผู้ชมให้รับฟังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคอนเทนต์ของพี่ปายในสำหรับวันนี้ พี่ปายหวังว่าทุกคนคงชอบคอนเทนต์นี้นะคะ เกิดถ้าใครอยากทราบเรื่องอะไรหรืออยากให้พี่ทำอะไรก็บอกพี่ปายได้นะคะ พี่ปายก็ยินดีทำให้เสมอค่ะ เกิดถ้าพี่ปายทำได้พี่ปายก็ทำนะ แต่ที่พี่ปายทำไม่ได้พี่ปายก็ไม่ทำนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่ปายก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ย be home be safe นะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาตัวเองนะคะ มันเป็นช่วงหน้าร้อนด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดด้วย ไปไหนก็ระวังตัวนะคะ ยังไงพี่ปายก็ขออนุญาตไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชุกรานมาสลามา